เอาแล้วครับพระบดินทร์เดชา
ตายแล้วตามท้องได้3 เดือนกว่า
เนิน โถ ร้องห่มร้องไห้ทำไมจ๊ะเนี่ย
คุณพระจะไม่ให้เนินร้องไห้ได้ยังไงล่ะคะ คุณพระไม่เห็นเหรอ ว่าตอนนี้ เนินท้องใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะคุณพระ
เนิน ยังไงพี่ก็รักเนินอยู่แล้วแต่เนินรู้หรือเปล่า เนินน่ะทำไมไม่ดูแลป้องกันตัวเองให้ดีปล่อยตัวเองให้ท้องอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่ต้องโกรธไปไม่ต้องโกรธไป พี่รักเนินอยู่แล้วแต่ความรักของพี่ พี่มีให้กับเนิน ถ้าหากบานแย้มเขารู้ ว่าเนินท้องตายเลยพี่พบดินจะไปอยู่บ้านไหนบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของคุณพ่อเขาได้ดิบได้ดีก็เพราะคุณพ่อบานแย้มทำยังไงดีน้องพี่ขอได้ไหม เรื่องราวทั้งหมดขอให้ปกปิดเป็นความลับเจ้าอย่าบอกใคร ว่าท้องกับพี่นะนั่นนะ
นี่คุณพระกลัวแล้วคะ ว่าคุณหญิงบานแย้มรู้ความจริงว่าเนินท้อง คุณพระกลัวความผิดมากใช่ไหม
โถ
ได้ค่ะ เนินจะไม่นำความเรื่องนี้บอกใคร
ไม่นำความเรื่องนี้ไปบอก
เนินจะไม่บอกใครเด็ดขาดว่าเนินท้องกับคุณ
เนินแหม แค่คำพูดแค่นี้ว่าเนิ่นจะไม่บอกใครว่าเนิ่นท้องกับพี่พระประดินใครๆเขาก็พูดกันได้แต่อยากให้พี่พระประดินเชื่อใจเนิ่นน่าจะทำยังไงให้พี่เชื่อใจได้ไหมอะ
แค่นี้ คุณพาไม่เชื่อใจเนิ่นใช่ไหม
เนิ่นอย่าหาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะทำให้พี่เชื่อใจพี่จะเชื่อใจได้ยังไงว่าจะไม่ไปบอกปานแย้ม
ได้ค่ะ ถ้าคุณพาว่ากลัวว่าเนิ่นเนี่ยจะบอกความจริงนี้กับใคร เนิ่นคนนี้จะสาบานคุณพระเลยเนิ่นจะสาบาน
ท่านผู้ชมครับ คุณพระนั้นระแวง ว่าคุณหญิงบานแย้มนั้นจะรู้เรื่องราวในครั้งนี้ จึงบังคับเนิ่น ให้สาบานเพื่อเก็บความลับนี้เอาไว้ จริงหรือเปล่าพี่จะเชื่อเธอได้ไหมเนี่ยเนิ่น
ฟังคำคุณพระ ขอ
ตายแย้มรู้ฉันตายแน่เลย
น้ำตา โอ้ หัวใจ หัวใจ โปรดจงเมตตา สงสาร ถ้าผัวและกลัว ความผิด ได้จึงต้องคิด แก้ไข
ฟังพวกพี่หน่อยนะพวกพี่หน่อยนะ
จะให้ สาบาน หรือก็ได้ โปรดจงเชื่อใจ เถิดท่าน ถ้า หายบอก กับใคร ให้ลูก เป็นไป สาบาน
เนิ่น ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอน้อง พี่ขอบใจมาก
พอใจขึ้นมาหรือยัง
ที่ทำเพื่อพี่ดิน
สะใจคุณแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ซื้อสร้อยซื้อแหวนซื้อ ว้ายตายแล้ว คุณนายมา ตายแล้วแย้มมาเดี๋ยวพี่มานะจ๊ะเดี๋ยวพี่มาจ้ะ
ไอ้นนท์
เนินว่าไงคุณนาย
ไหว้พระเถอะ ไอ้นนท์ นี่มันเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ ที่ไม่เห็นหน้าค่า
มึงแม่มึงขึ้นไปรับใช้บนบ้านเรือนใหญ่เลยนะฮะ
เนินรู้สึกว่าไม่สบายค่ะ เนินก็ไม่ รับใช้คุณนายไม่ได้ เนินขอโทษนะคะคุณนาย
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกอีนอนมึงไม่สบายทำไมไม่บอกกูเหรอฮะไม่ได้ให้คนใช้มันหาอยู่หายาให้มึงกิน
ไม่เป็นไรค่ะอีกไม่กี่วันเนินคงจะหายค่ะ
เออไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็แล้วกันอีเนินกูเดินมาหามึงนี่กูเหนื่อยเหลือเกินไปตักน้ำให้กูกินสักแก้วหนึ่งได้ไหม
คุณนายหิวน้ำเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
ค่ะเดี๋ยวเนินเอาน้ำให้กินนะคะคุณนายรอแป๊บนึงนะคะ
ชาวบ้านสายตา บานแย้ม มองเห็น เนิ่นตั้งทองครับ
กูว่าแล้วไง กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆอีเนิน นี่มึงท้องเหรอ มึงท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมึงท้องกับใคร
คุณนาย เนินบอกไม่ได้ค่ะ ว่าเนินน่ะท้องกับใครเนินบอกไม่ได้จริงๆ
อีนี่ อีเนิน มึงเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของกูคุณหญิงบานแย้ม คนใช้ในบ้านของกูท้องทั้งคน ทำไมกันล่ะ ทำไมมึงถึงบอกไม่ได้ว่าพ่อมันเป็นใคร
เนินบอกไม่ได้จริงๆคุณนาย อย่าบังคับเนินเลยนะคะ
ทำไมอีเนินฮะมึงเป็นอะไร มึงบอกกูมามึงไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นมึงบอกกูมา
เนินบอกไม่ได้
อีเนิน มึงเนี่ยปากแข็งจริงๆเวลาอยากมีผัวไม่เห็นมึงจะอยากอย่างนี้วะ ไอ้ยัย
ครับ
มาแน่จ้ะ
โวยวายอะไรคุณนายเกรงใจคนรับคนนอนเขาเรื่องเขาจะตื่น
โวยวายสิกูต้องแข่งกับเขาอะ
เขาจะตื่นมางุดงิดเขายิ่งง่วงๆกันอยู่
มึงมาเนี่ย
เป็นไรครับโวยวายอะไรกันนะ
ไอ้ยอย
ครับ
มึงอยู่ดูแลอีน่ามาตลอดมึงรู้หรือเปล่าอีน่ามันท้องแต่เมื่อไหร่นะฮะ
ฮะ เนิ่น
อีน่ามันท้อง
เนิ่น ท้อง
มึงจะส่งหาพ่อมึงเหรอ
ท้องได้ยังไง
ไอ้สันดานส่งมึงเหมือนเป็นผัวเขาเนี่ยฮะ
ฉันไม่เคยหรอกครับ
นี่มึงเนี่ย
เนิ่นท้องกับใคร
กูจะไม่รู้ได้ไง อีผู้ร้ายปากแข็งกูถามมันว่าพ่อในท้องของแกเป็นใครมันก็ไม่บอกกูงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไอ้หยอย
ครับ
มึงไปเรียกทุกคนภายในบ้านทุกคนที่เป็นผู้ชายให้ออกมายืนอยู่ตรงนี้กูเห็น
ผู้ชายออกมาให้หมดนะครับนางเอ้ยไม่น่าใจอ่อนน้องไปรอพี่
ไปตามผัวกูมาด้วย
ผู้ชาย
คุณพระครับแม่เรียกแม่เรียก
ไม่ต้องตามฉันแอบฟังอยู่
คุณพระ
ว่าไงจ๊ะ
คุณพระมาก็ดีแล้ว นี่มันอะไรกันเนอะ ทุกคนในบ้านเห็นฉันเป็นอะไรฮะ
คุณนายใจเย็นๆครับถ้าคุณนายพูดกระโชกโคกคากขู่เข็นมันแบบนี้คนมันมีความพิษมันก็ยิ่งจะกลัวเดี๋ยวผมจะลองทะเลาะถามมันดู
มึงก็ถามมาดูสิ
ผมมีสาริกาลิ้นทองอยู่ใจเย็นๆนั่นมันเฮียครับ
ไอ้ลิ้นสองแฉก เออ
เนิ่น
พี่หยอย
ทำไมนางทำตัวแบบนี้
ฉันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้หรอกพี่
ทำไมนางไม่บอกเข้าไปว่านางท้องกับใคร ฮะ
ฉันบอกไม่ได้จริงๆ
ไอ้ขี้คอกคนไหน ไอ้คนทุกข์คนไหนมาทำแบบนี้ ไอ้ชาติหมาไหน กลัวมันแน่มันที่ขาแน่
อย่าบังคับฉันเลยพี่ฉันบอกไม่ได้
เขาที่คุณนายเขาเอาเรื่องมึง
เป็นอะไร
พูดไปเถอะว่าใคร
ฉันพูดไม่ได้จริงๆพี่
พี่ช่วยเองได้แค่นี้นะ
ฉันบอกไม่ได้
เดี๋ยวพี่ คุณนายครับ
ว่ายังไงเลย
เอาไว้วันหลังก็ได้ครับ
วันหลังได้ยังไง
มันยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้มันกำลังกลัวอยู่เดี๋ยวมันก็ต้องบอกมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในบ้านคุณนาย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
ใครๆครับพ่อ โอ้ยไหนทำไมคนเลวอย่างนี้ ขอบคุณครับพ่อ
พวกเดียวกันนะพ่อเนาะ
มึงว่าพ่อกูทะลึ่งคือมึงไอ้สันดาน ไอ้นี่ ขอบคุณครับโอ้ยเนาะพ่อใหญ่เอ้ย หมดแล้วมั้งชุดระยะนางเอ้ย เดินมาทำไม
หมดหรือยังพ่อ
หมดแล้วเอาของพี่ไปเอาพี่ให้
สมน้ำหน้าอีเหี่ยว
แล้วกูได้อะไรนะที่นี่ ทีหลังเตรียมมาให้ครบเด้อ
อีเนิร์ด มึงนี่มันเป็นผู้หญิงยังไงกันแน่วะ กูจะสาจะหาผัวให้มึงหาพ่อให้กับลูกของมึงเพื่อที่จะมีคนดูแลมึง
เอ๊ะ
แต่นี่อะไร มึงไปแล้วไง
มันเลิกแล้ว
เอาเหรอ
เขาเลิกแล้ว
โอเค
ไอ้ก๊อฟไปบอกเพื่อนมันให้เลิก
เดี๋ยวให้ชาตินี้รู้เรื่อง อีเนิร์ด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมึงไม่กล้าบอกความจริงกับกูก็ไม่เป็นไร กูจะเทหาความจริงจากผู้ชายในบ้านนี่แหละ ใคร
ทำไมทำแบบนี้นะฮะ
ใครกันที่เป็นพ่อไอ้เนิร์ด ฮะ ไอ้ย้อย
กูไม่รู้เรื่อง
คุณพระ รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องนี้
มันน่าสงสัยคนเดียวแหละ
เด้ นี่มันทุกคนไม่กล้าพูดก็ไม่เป็นไร งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกูจะพาท้องอีเนิร์ดดูว่าเด็กในท้องมันหน้ามันใคร
นายะ คุณนายครับ
มึงมาหากูทำไม
อย่
มึงกล้ากูหมายความว่าไงย้อย
าทำแบบนี้เลยครับ
ไม่เอาแล้วพี่
ถ้าคุณนายทำแบบนี้ เนิ่นมันตายแน่นอน ผมยอมแล้วครับ
พี่อยากให้ยายพูดแล้ว
มึงยอมอะไร ใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง
พี่ทนไม่ได้ดอกนางอย่าห้ามพี่เลย
พี่อยากจะพูด
มึงอย่ายุ่ง
คนที่เป็นผัวเนิ่น มันไม่ใช่ใครหรอกครับ
ใคร
ผมเองนี่แหละผมเอง
มึงเองอย่างนั้นเหรอย้อย กูสงสารชาติเกิดมึงจริงๆเลยแม่ จะมีผัวกับ เขาทันทีกูก็คิดว่ามึงจะใฝ่สูงมากกว่านี้ที่แท้มึงก็ได้กับขี้ข้าด้วยกันอย่างนั้นเหรอ นี่
ครับ
ขี้ข้ากับขี้ข้าได้กันมันก็เหมาะสมกันดีอยู่แล้ว
คุณนายอย่าไล่ผมเลยนะครับอย่าเอาเรื่องผม
กูไม่ไล่อะไรย่อย
ผมขอโทษครับผมเป็นผู้ชายหมาแบบนี้แหละครับเวลาสนุกสนานแล้วไม่ได้ถึงอะไรดอกแต่พอเวลาเดือดร้อนนั่งเงียบกิ๊บ
มึงด่าใครเนี่ย
ผมด่าเจ้าของครับมันเลวผมมันชั่ว ผมมันชอบสนุกสนานอย่างเดียวผมมันจับไร
มึงรู้ตัวมึงทำผิดก็ดีแล้ว
ครับ
นั่นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไอ้แย้ม
บอกทำไมวะเนี่ย
ไป นู่น กระท่อมท้ายสวนนู่น
อันนั้นโบสถ์
มึงมองให้เป็นกระท่อมสิเวนมึงเล่นลิเกเป็นไหม
ผมจินตนาการไม่ได้ครับมันใหญ่เกินไป
อีสันดานหมา มึงนี่เถียงคำไม่ตกฟากจริงๆแหมไปนะพุทธคน
โอ้ย ลูกป้ากระถางฮักก็ไม่ นั่งไปเขาเห็นตูดลายฉัน
นี่สันดานเว้ย
เริ่มหาแล้ว
กูไม่อยากจะพูดกับมึงมากมายนี่หย่อย
ขอศพขอศพ
นู่นกระท่อมท้ายสวนกูยกให้เป็นเรือนหอสำหรับมึงสองคนไปลูกมึงเชิญมึงไปเลี้ยงดูกันเองคุณพระเข้าห้องกินน้ำกัน
จ้าแย้มจ๋า
เวทีเป็นของกูแล้ว
ได้จ้าแย้มจ๋า
ไอ้คนเห็นแก่ตัว พี่ย้อย พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง ว่าฉันเป็นเมียพี่ พี่พูดได้ยังไง พี่เป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ฉันไม่เป็นเมียพี่แต่เมื่อไหร่ พี่รู้ไหม ถึงแม้ว่าจะอีน่าคนเนี้ย มันจะเป็นคนใช้อะ มันก็ไม่เอาคนใช้ที่จะมาจับหัวหรอก เพราะอะไรอ่ะ เพราะพวกพี่เนี่ยมันคนฉวยโอกาสยังไงล่ะทำไมอ่ะพี่พูดทำไมว่าฉันเป็นเมียพี่พูดทำไม ฉันเป็นเมียพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเกลียดพี่พี่ย้อยฉันเกลียดพี่ฉันเกลียดพี่
ด่าพอยัง กำลังเงียบๆด้วยด่าให้เต็มที่ ถ้าด่าพอแล้ว ฟังพี่บ้าง พี่ไม่เถียงหรอกพี่ยอมรับ พี่เห็นเนิ่นตั้งแต่ครั้งแรกพี่ก็รักพี่ก็ชอบ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยมีความรักมาก่อน เป็นธรรมดาของผู้ชายแหละ พี่แอบมองเนิ่นทุกวัน เฝ้ารักเฝ้าคอยทุกวัน พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างสื่อสารให้เนิ่นรู้ว่าพี่รักพี่ชอบ แต่เนิ่นไม่เคยมองพี่สักนิดนึง ไม่มีความรู้สึกอะไรให้กับพี่ พี่จึงพยายามหักห้ามใจตัวเอง แล้วก็เลิกคิดเลิกหวังว่าเนิ่นจะคบกับพี่จะรักกับพี่จะมีใจให้พี่ พี่ทำใจได้แล้ว พี่ก็มองเองด้วยความที่รักเองเหมือนน้องคนหนึ่งไม่ได้คิดอะไร เองจะว่าพี่ฉวยโอกาสมันไม่ใช่หรอกเองฟังให้ดี คุณนายเขาจะผ่าท้องเอง เอาลูกออกมาดูว่าหน้าตามันจะเหมือนใคร ใครทำเองท้อง ถ้าเขาผ่าท้องเอง เองก็ต้องตาย เองไม่ได้ตายคนเดียวหรอกน้องเอ้ย ลูกที่อยู่ในท้องก็ต้องตายด้วย เองฟังนะที่พี่ทำทั้งหมด พี่หวังดี พี่ห่วงว่าเองจะตายและลูกเองจะตาย แต่ถ้าเองว่าพี่ชั่วพี่เลวพี่ฉวยโอกาสแล้วก็ มีดดิ มึงก็ฆ่ากูซะเลยไปเลย
พี่ใหญ่ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษพี่
นางปล่อยพี่เถิดนาง ปล่อยพี่ ปล่อยโอ้ยเอาออก ไป อย่าเข้ามาใกล้พี่พี่ขยะแขยงตัวเอง
ฉันขอโทษนะพี่
พี่ไม่ถือหรอกแต่เองรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร นาง ถึงใครเขาจะคิดว่าเองเป็นผัวเมียกัน แต่ช่างเขาถ้าเขาไม่รู้ความจริงแต่ใจเองบริสุทธิ์ต่อกัน เองรักพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่งพี่ก็รักเองเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
แต่พี่
เองจะคิดอะไรกับพี่นะ
ฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่เลยจ้ะ
เองสาบานก่อนว่าเองจะไม่คิดอะไรกับพี่
ฉันสาบานนะพี่
ให้พี่คิดคนเดียวก็พอแล้ว เองเป็นพี่น้องกันแล้วต่อไปนี้ห้ามปิดบังกัน
จ้ะพี่
มีอะไรก็ต้องบอกกันทุกสิ่งทุกอย่างจะทุกข์จะโศกอะไรก็แล้วแต่ พี่ถามจากนี้เถอะพี่งึดใจพี่อยากรู้แท้ๆใครเป็นผัวเองใครเป็นพ่อเด็กในท้อง
เรื่องแค่นี้เหรอพี่
พ่อ คนที่ให้รางวัลเมื่อกี้ไหม
อ๋อ มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกพี่
แกรวยนะแกให้ทีละ20
จ้ะพี่ พี่อยากจะรู้ใช่ไหม
บอกพี่ชนะพี่ไม่บอกใครหรอก
ในเมื่อเราเป็นพี่น้องกันแล้ว
เออ
ฉันก็จะไม่ปิดบังพี่
โอ้ย
พ่อของเด็กในท้องนั้นไม่ใช่ใครก็คือคุณพระบดินทร์จ้ะพี่
ฮะ คุณพระ
แล้วบอกความจริงท่านแล้ว ผิดคำสาบานที่ท่านกับคุณภาพบดินทร์ซะแล้วครับ
เนิน เสียใจอะไร ตั้งสติ เดี๋ยวอย่าร้องไห้ ทำไม เป็นไรนาง อย่าเขย่าพี่ไม่ใช่ติ้ว
พี่ใหญ่
ฮะ นางเป็นไร โอ้ยอีนี่ก็ร้องเลยนะพี่ร้องตามไปแล้ว
ฉันกลัว
กลัวอะไรแค่คุณพระเป็นผัวมึงกูนึกแล้วนึกอะไรไม่เคยถูกจักอย่าง มึงไวแท้ๆคนเฒ่า
ฉันสาบานเอาไว้กับคุณพระ
ฮะ
ว่าฉันจะไม่บอกใค
เอา
ว่าลูกเด็กในท้องน่ะใครคือพ่อที่แท้จริง ถ้าฉันบอกกับใคร ลูก จะเป็นใบ้
โอ้
ลูกฉันเกิดมาจะเป็นใบ้
ย ใจเย็นๆนางตั้งสติ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหา
พี่ย้อย
นึกว่าเรื่องอะไรไอ้เรื่องแค่สาบาน โอ้ยสาบานสาบอนต้นแล้วก็หาย จะไปเชื่ออะไร
ฉันกลัวพี่
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยมันไม่จริงดอกเขาไม่เชื่อกันดอก สาบานสาบอนต้นแล้วก็ขี่
โอ๊ย
อย่าไปเชื่อคิดมาก คนยุคไหนนี่ เชื่อโบราณกับบานบุรีเท่านั้นฮะ
พี่ย้อย
เป็นไร ฮะ
โอ๊ย
เอาทีนี้กระบิดกระบวนเป็นไรนะ บอกว่าเออเป็นไร
พี่
ฮะ
ปวดท้อง
กระท่องก็ไปขี่ในห้องหน้าโรงเรียน
ไม่ใช่พี่
ยังไง
เนิน
เป็นไร
จะคลอดแล้วพี่
ฮะ
โอ๊ย
โอ้เดี๋ยว
โอ๊ย
หมอตั้งแยมายังโอ้พ่อใหญ่เอาตังค์มาด้วยขอบคุณครับ
พี่ย้อย
มาเอาตังค์กับแฟนมึง
โอ๊ยพี่เอาแทนทันที
มึงใหญ่กูเอาแกไงแกเป็นผู้ชายนี่
เอารางวัลพี่
เดี๋ยวนางเดี๋ยวใจเย็น
โอ๊ยพี่ย้อยไม่ไหว
ขมิบไปก่อนขมิบไปก่อน
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ขมิบไปก่อนมึงอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวพี่จะไปหาคุณพระ เอาตังค์กับคุณพระไปหาหมอก็โรงพยาบาลพระธงชัยเอ็งรอพี่อยู่นี่ขมิบไปอย่าขมิบแรงนะเดี๋ยวหัวลูกมันขาด
อ๋อ
เอาคนไม่เห็นอีก
รีบมาแล้วพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ท่านผู้ชมที่เคารพรักเริ่มปวดท้องจะคลอดลูกเจ้าย้อยนั้นก็หวังตั้งใจจะไปหาพระบดินทร์เดชาเพื่อจะขอเงินพาเนิ่นไปทำคลอดที่โรงพยาบาลแล้วก็ตัดภาพมาทางห้องนอนของพระบดินทร์เดชาครับมาแล้วครับเจ้าย้อย
คุณพระ คุณพระมีความสุขเหลือเกิน
คุณพระครับ
ร้องเพลงซะหน่อยสงสารทรมาน
โอ้ย เดี๋ยวอะไรก็
อะไรแกเนี่ย
คุณพระ
คนกำลังมีความสุขอยู่
โอ้ยอารมณ์ดีชะเนาะ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เกิดเรื่องอะไรอีก
นั่นเมียผม นั่นเมียผม
เมียกู
เมียผม
เมียกู
เมียผม
เมียกู
บอกคุณนาย
อะไรบอกมามีอะไร
ตอนนี้นั่นเมียผมมันคลอดมันจะคลอดลูกมันจุดมันเจ็บท้องผมไม่มีตังค์พาเมียไปหาหมอคุณพระ
ไม่มีตังค์
เบิกตังค์เงินเดือนนะครับผมจะพาเมียผมไปคลอดลูกให้อยู่ห้องพิเศษเลย
โอ้โห ไอตอนจะบวชให้ไป1,200หมดแล้วเหรอ
อดแล้วครับโอ้ยให้กูทำไม1,200อะไรอีก กระต่ายเต้น ไปดูกันไหนมา ครับเดี๋ยว
ไม่มีเงินไม่ยากไม่ยากเงินเดือนออกพอดี
ครับ
จิกแย้มไว้จิกปานแย้มไว้
ครับนั่งร้องมึงบังเขาเนี่ยเฮ้ยตอนนี้นั่ง ลูกมันเชื่อกูด้วย
เงินเดือนออกจิกแย้มไว้เดี๋ยวฉันเอาให้
ดีครับเอามายืมก่อนเดี๋ยวเราจะใช้คืนเร็วๆครับลูกผมที่คลอดแล้ว
เฮ้ยเรื่องเงินไม่ต้องห่วง
ลูกผมออกมาเขาจะยาวโคโลเคเล โอ้คือนานจ้ะ เอามาเช็ค
เอาไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือกูพระบดินทร์จะตามไปนะ
ขอบคุณครับ 10 บาท ค่าความเป็นสาวมึงมันมีแค่นี้นี่นะเนอะ ไม่ได้ห่วงมันเอามันไปหาหมอก่อนเดี๋ยวยืมตังค์คนแถวนี้แล้วท่านผู้ชมครับ